เออเฮ้อนี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน เครื่องบินตกงั้นเหรอ คนขับอยู่ไหน เฮ้ย คนขับตายไปแล้ว แล้วเพื่อนเราล่ะ ก็ตายแล้วเหมือนกัน ไม่นะ ด้วยเหตุนี้ hengicy จึงออกเดินทางในสถานที่ที่ไม่รู้จักเพียงลำพัง <laughs> โคตรปัญญาอ่อนเลย ก็จบไปแล้วทุกคนสำหรับละครคุณธรรมตอนเฮงเฮงตกเครื่องบินแล้วก็มาอยู่กลางทะเลทราย โดยวันนี้นะทุกคน map ที่ผมจะเล่นนั่นก็คือ A Dusty Trip นี่คือห้องนอนของผมนะ แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะมี ไม้ครับ ซึ่งเหมือนในเกมนี้จะให้เรากลายเป็นคนที่อยู่กลางทะเลทรายนะ แล้วถามว่าผมมาอยู่ที่นี่ได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งผมทดสอบลองเล่นเกมนี้ไปแล้วเมื่อตะกี้นี้ แล้วผมก็ขับไปทางซ้าย แล้วผมก็ ตกตาย แต่ครั้งนี้ผมได้บทเรียนแล้ว แล้วผมจะสามารถเอาชนะเกมนี้ได้อย่างแน่นอน ถึงผมจะไม่รู้ว่าเป้าหมายในเกมนี้มันคืออะไรก็ตาม โอเค อันนี้ดูเหมือนเขาจะให้เราประกอบรถนะ อันนี้ผมก็ลองไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาประกอบแบบรวดเร็วกันเลย ประกอบ วางล้อเรียบร้อย ชึบ สาเหตุที่ผมมาเล่นเกมนี้ก็ไม่ใช่แหละนะทุกคน เพราะว่าผมนั้นดูพี่คัชชาเล่น แล้วคนดูเขาเยอะ <laughs> ผมก็เลยมาทำตามซะเลย ล้อตรงนี้ เอ้ย วาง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  โอเค ติดล้อแล้ว เงินติดล้อ คือผมก็ไม่เคยดูเขาเล่นมาจริงๆนะ เพราะฉะนั้นผมก็ยังไม่ค่อยรู้แล้วเท่าไหร่ ดูเหมือนเราจะสามารถหยิบอันนี้ได้เหรอ สวัสดี มีใครอยู่ที่นี่เปล่า ฉันต้องการความช่วยเหลือในเรื่อง เอ่อ ของ เอ่อ เราจะเลือกอะไรดี เป็นอาหาร เป็นไฟฟ้า เป็นน้ำมัน เป็นปืน ผมจะเอาอะไรดี พี่ป๊อป เอาอะไรดีอะ มันมี เขาบอกว่าให้เราเลือก สามารถเลือกขอความช่วยเหลือได้ มีอาหาร มีไฟฟ้า น้ำมัน แล้วก็ปืน หรือว่าเป็นอะไรสักอย่างที่เราไม่รู้
แล้วทำไมเขามีปืนมา มันจะมีอันตรายเหรอ
น่าจะมีเปล่า เราเฮงก็ยังไม่เคยขับไปที่อื่นนะ
ไม่น้ำมันก็ไฟฟ้า
โอเค งั้นเฮงเอาอาหารแล้วกัน อ้าว เราต้องเติม Robux สี่สิบเก้า Robux อ๋อ ตอนนี้ผมไม่มี Robux เลยทุกคน ถ้าใครอยากสนับสนุนผมก็สามารถสมัครสมาชิกได้ <laughs> โอ้โห โปรโมทได้ดูคลิป โอเค ผมรีบไปประกอบรถต่อดีกว่า เฮ้ย เปิดประตูไม่ได้อะ อ๋อ มันติดตัวผม คนที่เล่นเกมนี้สงสัยไหมว่าทำไมแขนเรามันยาว เอ้ย ประตูเปิด มันยืดได้เหมือนแม่นาคเลยเนี่ย ผมสามารถหยิบล้อรถได้จากระยะประมาณแบบผมหยิบใช่ไหม แล้วผมก็เดินมา แล้วผมจะทำให้ล้อรถมันติดตรงประตู โอเค มันติดแล้วนะ แล้วผมก็เดินถอยออกมาเรื่อยๆ แขนผม <laughs> เอาแล้วล้อไปอยู่ไหน
อ้าวอยู่ในห้อง
อันนี้ อันนี้แล้วกัน ล้อเหมือนกัน โอ้ย เฮ้ย ครั้งที่แล้วผมเล่นแต่ว่ารูปภาพมันไม่ใช่รูปนี้นี่ มันเปลี่ยน มันน่าจะสุ่มปะ
อืม
เราจะขึ้นไปประกอบรถต่อนะทุกคน อ๋อ นี่ล้อรถที่มันติดเมื่อกี้ ทำไมผมเดินผ่านประตูได้ มันเป็นเกม ที่ยังไม่สมบูรณ์นั่นเอง โอเค เราจะวางล้อรถตรงนี้ หรือว่าเขาจงใจทำให้มันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ต่อไปจะต้องใส่น้ำมันนะทุกคน ซึ่งน้ำมันมันก็อยู่ในบ้านนี่แหละ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คืออาหาร
เราต้องเอาชีวิตรอดกลางทะเลทรายมันไม่มีน้ำหรอ
น้ำจากกล้วยไง ถ้าทุกคนเห็นผมเล่นเกมนี้แล้วอาจจะกระตุกกระตุกหน่อยก็เป็นเรื่องปกติทุกคนคอมผมมันไม่ได้แรงขนาดนั้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคนยังจะบ่นต่อแล้วก็ก็สามารถสนับสนุนผม <laughs> โดยการสมัครสมาชิกราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน หรือว่าจะโอนมาเลยก็ได้ โอนมาแบบ Super Thanks เลย ไม่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเอ่อ คิว อาร์ Code PayPal ให้ อันนี้ไฟรถ โอ้ยกระตุกนิดหน่อย ไม่เป็นไรเราเล่นได้ เราต้องรีบประกอบรถก่อนที่มันจะกลางคืนนะทุกคน เพราะว่า เอ้ย เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย ตอนที่ผมมาเล่นใช่ไหม กว่าจะประกอบรถเสร็จมันก็เป็นเวลากลางคืนไปแล้ว แล้วทำไมผมวางไฟรถไม่ได้
ผิดด้านเหรอ
อ๋อ
ผิดคัน
ผิดคัน ดึงไม่ออก <laughs> มันติด ติดแน่น ดันได้ไหม ดัน ดัน เฮ้ย มาแล้ว โอเค ทำไมมันผิดคันอ่ะ ครั้งที่แล้วมันก็คันนี้ไม่หรอ ครั้งครั้งที่แล้วมันฝั่งนี้
มันสลับกันปะ สุ่ม
โอ้ย คันนี้ใช่ไหม วางนี้ มันถูกคันใช่ไหมเนี่ย
ถูกปะ
เราต้องลองติดประตูรถก่อน เพราะว่าตอนนี้ที่อัดของผมมันบังล้อรถ ไม่ใช่อันนี้ มันใช่ปะเนี่ย <laughs> มันใช่สักคันปะเนี่ย แป๊บนึงนะ เราอาจจะต้องลอง ใส่เครื่องยนต์ก่อน โอ้กระตุกนิดหน่อย มันไม่น่าจะมีไฟรถ เอาเราใส่ เราใส่อันนี้ไปก่อน อ๋อ พี่ป๊อป มันอาจจะขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าแค่ล้อรถอะมันถูกไอ้นี่บังไว้ อ่ะ ลองใส่อันนี้ก่อน เออ เนี่ยขึ้นแปลว่าถูกคันแล้ว แต่ว่าไฟรถเรา
ไฟหรือว่าไฟไม่ใช่อันนี้ ไฟหลังปะ
อ๋อ ไฟไฟ
อ๋อผิดทาง
ซ้ายขวา อ่ะ แล้วล้อรถมันหลุดไปแล้ว <laughs> ต้องไปเอามาใหม่ โอ้ย มันจะมืดอีกแล้วเนี่ย ขนาดรู้แล้วยังจะไม่ทัน เอาอีกแล้ว
<laughs> จมทะเลทราย
ใส่อีกรอบ ใส่สิ โอเค รถผมมันก็จะเก้งๆกังๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างจะโบราณ โบราณ you know โบราณ เราจะติดเครื่องยนต์ มันไม่ใช่เครื่องยนต์ มันเรียกว่าอะไรนะ เครื่องระบายความร้อนใช่ป่ะ ติดมันไปตรงนี้ หม้อน้ำระบายความร้อน มันจะมีช่องเล็กๆอยู่ นี่เสียบไปเรียบร้อย เอ้ย หรือว่าตรงนี้มันคือไฟฟ้าป่ะ ใช่ป่ะ
โอ้
เออ ไฟฟ้า ต่อไป
ลอย
ไฟรถอีกข้างหนึ่ง เออ แต่ว่าไฟรถมันเปิดยังไงอะ เดี๋ยวค่อยไปกดมั่วๆเอาแล้วกัน ครั้งนี้แหละผมจะไม่ตายนะทุกคน ไม่งั้นผมต้องมานั่งประกอบรถใหม่
ไม่ทันเล่นก็ตาย
ชึบ เมื่อกี้ยังไม่ได้เล่นอะไรเลย แค่ขับรถไปทางซ้าย เติมน้ำมัน กด คลิกซ้าย โอเค เราจะค่อยๆเติมมันทุกคน ในถังนี้มีอยู่เก้าลิตร ผมจำได้ ก็เติมไปเลยเก้าลิตร เฮ้ย มันจะมืดแล้วเหรอ
ตายแน่ขับรถก็ไม่เป็นใบขับขี่ก็ไม่มี
เสียง มันเป็นเกม โอ้โห เสียงเติมน้ำมันสุด epic โอเค น้ำมันหมดแล้ว เติมน้ำมันเสร็จแล้วที่เหลือก็เหลือแค่เอาอาหารขึ้นรถ เอาฝารถปิด โอเค เปิดประตู โอ้ยโอ้ยโอ้ยหืมติดตัว แล้ว
มากค่ะ
<laughs> เราจะเอาขนมปัง
คือมันมันมันจำเป็นที่จะต้องมีน้ำนะ
พี่มากขอ มันมีแต่ค่าความหิวอะ มันไม่มีค่าน้ำเลย เราอาจจะแข็งแกร่งเกินไป เหมือนท่านชาติชาติ ทรงพลังไรเทียมทาน ผู้เข้าค้านกันลำลือ ท่านชาติชาติ รอมอตอในตำนาน ท่านชาติชาติของพวกเรา ยกขึ้น ลอดประตูมา นี่ไงผมเสียแล้วไอ้พระอาทิตย์จะตก ผิดข้าง ข้างนี้ อ้าวแล้ว อ้าวมันหายไปไหนแล้ว อ๋อ มันติดรถนะทุกคน เสียบไปเลย เรียบร้อย แล้วก็เอาอีกข้างมา รอมอตอในตำนาน ท่านชาชาของพวกเรา โอ้ย บักฮั่ม ยกขึ้นสูงๆนิดหน่อย ลอดมาเรียบร้อย easy easy bro easy bro วางไป เฮ้ย ดูเหมือนมันจะมีชั้นสองป่ะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ เขาลืมปิดหลังคา เฮ้ย นั่นมัน Easter egg อะไรหรือเปล่า ข้างบนนี้ มันมีหน้าใครด้วยอ่ะ เฮ้ย ไมเคิลแจ็คสันนี่ป๊อป มีหน้าไมเคิลแจ็คสันอยู่บนหลังคาด้วย
ทำไมอ่ะ
เนี่ยไมเคิลแจ็คสัน
เขาชอบไมเคิลเหรอ
ไม่น่ามาเบี้ยว
อุ้ย
เรา เราเอา
<laughs> ติดลิขสิทธิ์ว่ากลัวติดลิขสิทธิ์
เรา เราเอาไปด้วยแล้วกัน เผื่อจะนำโชค
มันได้เหรอ
เอามา เอามาติดรถ เฮ้ย ถ้าเกิดเรากด Z มันจะติดรถใช่ปะ นี่นะ อ๋อ ไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถวางได้ แป๊บหนึ่ง เอามา
น่าจะปิวอะนะ
เอา เอ้ย นั่นเราเอาใส่วางไว้ ใส่กับ ใส่หลังกระโปรงรถแล้วค่อยปิดฝากัน
ได้
ได้ปะ ชึบ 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 ชึบ
เอาของไม่จำเป็นมาทำไม
ก็มันไม่รู้ว่ามันตลกดี หน้ามันแบบ มันเอ๋อมากเลย ตรงนี้ นี่ เมื่อกี้เห็นแบบๆนี่แพนเค้ก
โอ้โห
ใช่ไหม
เออ
แฮมเบอร์เกอร์ เอาใส่เข้าไป เอาใส่เข้าไป เอ้ย มือแม่นาคบังคับยากจริงๆ เนี่ยทุกคนการมีมือแบบแม่นาคไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีเท่าไหร่ ปรากฏว่าแม่นาคมาดูคลิปนี้ โอเค เราจะเอา เอ้ย
มืดแล้วเหรอ
หรือเมื่อกี้ที่ผมเด้งขึ้นมา อาจมีพลังงาน <laughs> มืดๆแล้วพี่ป๊อป
ตาย แน่
เฮ้ย ลืมไปลืมหัวหอม อาหารสำคัญกว่า เอ้ยทำไมมันฟ้าสว่างสว่าง อ๋อ พระจันทร์ครึ่งดวง เฮ้ย พระจันทร์เกมนี้เขาสมจริงอะเนี่ย กระโปรงรถ ทำไมเขาเรียกว่ากระโปรงรถนะ มันเป็นกระโปรงเหรอ เอามา นั่นไงเกือบแล้ว ในที่สุดผมก็จะประกอบรถเสร็จแล้ว ผมสามารถปรับกราฟิกให้มันต่ำกว่านี้ได้ไหมเนี่ย อันนี้ต่ำสุดแล้วนะทุกคนใน Roblox โอ้โห เราจะทำตามรถถัง ตอนนี้ผมก็จะเอามาติด เรียบร้อย ตอนนี้ผมสามารถสตาร์ทเครื่องได้แล้ว แต่ว่าเรายังขาดสิ่งที่ทำให้รถสวยงามไปอยู่นั่นก็คือ เอ่อ กระโปรงรถ เอ้ย ไฟสว่างขึ้นปะเนี่ย
โอ้
ทำไมมันสว่างขึ้นอ่ะ แล้วทำไมสกอตไบรท์มันสว่างไปด้วย โอเค ดูเหมือนถ้าเกิดตอนกลางคืนบ้านนี้จะสว่างขึ้น โอเค เราเอามาปิดหน้าไมเคิลแจ็คสัน ผมเตรียมออกรถแล้ว
สตาร์ทรถเป็นปะเหอะ
กด อาร์ เมื่อกี้ยังลองแล้วได้แล้ว
อ๋อ
ได้แล้ว
แล้วเปิดไฟอ่ะ
ไม่รู้ โอ้ย ทำไมมันติดประตูอ่ะ เราอาจจะต้องใช้เทคนิคขึ้นฟ้า
<laughs>
ยกขึ้นฟ้า หามุมนิดหน่อย ได้ปะเนี่ย โอ้โห ยังกับจะไปโยนพิซซ่า โอ้โห ควงเป็นช้างน้อย
ต้องถือแบบแนวตั้ง
มันบังคับไม่ได้
เหรอเอ้า
งั้นเราออกไปพร้อมกับมันได้ไหม โอ้ย หรือเราต้องเปิดประตูให้มันกว้างขึ้น อันนี้สุดแล้วนะเนี่ย เฮ้ย มันออกไปแล้วป่ะเนี่ย
เอ้ย
อ้าว โอ้โห มันควงอะไรขนาดนั้น มัน
<laughs>
ออกไป ออกไป ยก ยกนี่หน่อย เฮ้ย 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 เลี้ยว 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 เลี้ยว
มันไม่ตั้งให้
เอามันขึ้นไปละ
ลอยมา
หนักกว่าเดิมอีก กระโดดหยิบ กระโดดหยิบ กระโดดหยิบ
โอ้ย
กระโดดหยิบ โอเค มันได้ละ
มือยาวเลยนะมือยาวไปถึงข้างบนเลย
มือยาวจะจับไม่ได้ ออกอีกประตูแล้วกันได้ไหม มันเท่ากันปะเนี่ย เออ ไม่น่าจะต่างกันเท่าไหร่ โอเค
เฮ้ย
<laughs> มันก็ติดที่ประตูนี้
ทำแบบอย่างนี้ไม่ได้เหรออย่างเงี้ย
เอ้าแล้วทำไมทีนี้ออกได้ หรือว่ามันมีแบบวิธีกดคลิก
เอ้าเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย ตรงนี้น่ากลัวเราไปฝั่งดีกว่า
เฮ้ยเฮง
อะไร
กำลังจะบอกว่ามีพลังงานบางอย่างหรอ
เฮ้ยอย่าพูดอีกกลัว
<laughs> เพราะว่ามันแปลกอะมันดึกแล้วแล้วมันไม่ได้อะ
หรือเมื่อกี้พูดถึงแม่นาค ไม่ได้เกี่ยว โอ้ย เปลี่ยนเรื่อง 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 เราก็แค่
โอ้ยเราเฮงเอารูปไมเคิลแจ็คสันมาทำไมเขาเสียแล้ว
เฮ้ยเราเอ้ย เอ้ย เราหน้าเมื่อกี้มันน่ากลัวขึ้นมาเลยอ่ะ
เฮงไปเอาออกเลยปะ
น่า ไม่กล้าออก หนึ่ง
<laughs> ติดอย่างนี้ถึงเช้าได้ปะค่อยประกอบ
เอา เอา เอามาก่อน เอามาก่อน มันเป็นเกมเวลาตอนนี้มันตอนเช้าอยู่ เราอัดเกมตอนเช้า โชคดีทุกคนที่ผมอัดตอนเช้า นี่ไงได้แล้ว
เฮ้ย อ้าว
หรือว่า
เดี๋ยวมีคนคอมเมนต์บอกว่าไม่หรอกพี่มันเกี่ยวความสามารถ
ปิดประตูกัน มันไม่เกี่ยวนี่มันโชคดีเอ้ยเฮ้ย
<laughs> อุ้ยนี่ไง ได้แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
เอาแล้วแล้วแล้วก่อนที่มันจะไม่ได้เอ้าไม่ได้อะ
เฮ้ย มันเหมือนมันมีอะไรดึงไปเลยอ่ะ
เฮ้ย
เอาแล้วมันหายไปเลย
มันบั๊กเหรอ
น่าจะใช่ โห สุดยอด โอเค เราจะเปลี่ยนคำพูดมาเป็นคำพูดดีๆนะทุกคน เฮ้ย นี่ไง โอ้โห เพราะว่าเฮงนั้นอัจฉริยะ เฮงนั้นหล่อ เฮงนั้นเก่ง เฮงเป็นสกูบี้ดูบีดู where are you สนาสนีเอาต้องร้องเพลงนี้ใช่ไหมถึงมันจะดึงออกสกูบี้ดูบีดู where are you กลับมาที่เดิมแล้วสกูบี้ดูสกิบิดีดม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 
เฮ้ยมันเฉียงไม่ได้ เอ้ยนี่ไง
เฮ้ย
อ้าว
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยให้มันตั้งอีกหน่อยได้
มันเหมือนมันติดอะไรเลย
เฮ้ย
นี่ไงได้แล้ว เฮ้ย โอ้โห ทาง
แล้วสีเขียวไม่เข้ากับรถเลย
<laughs> มันขึ้นสนิมหมดทุกอย่างยกเว้นไอ้นี่ เปิดไฟตรงไหน กด F
เอา
<laughs> ถอดไฟ หลังจากที่ผมไปหาวิธีเปิดไฟหน้าทุกคน ผมก็ได้รู้ว่าเราต้องถอดไฟออกมาใช่ไหม แล้วก็หยิบ แล้วก็กดคลิก เฮ้ย เป็นไง
โห
สว่างเกิน
สว่างเกิน
วางไป มันจะมีวันหมดปะเนี่ย โอ้ย เปิดอันเดียวก็ได้มะ หยิบ คลิก
โอ้โหสองอันเลย
เออ ปลอดภัยแล้ววันนี้ คือมันไม่ได้ดูสว่าง มัน มัน
มองไม่เห็นถนนเลยสว่างเกิน
มันเหมือนพื้นมันเป็นนีออนอะ อ้าว จะเช้าแล้วเหรอ อ้าว จะเช้าแล้ว ปิด ปิด โอเค เรียบร้อย คือเล่นตอนเช้าอ่ะ ประกอบบทตอนเช้าไม่ทำอะไรเลย ครั้งที่แล้วผมไปทางซ้ายแล้วผมตก ครั้งนี้ผมจะไปสำรวจดูก่อนว่าทำไมผมถึงตกแล้วทุกคน ผมจะไปดูตรงสุดขอบเลยว่ามันตกยังไง อ๋อ ดูเหมือนถนนมันจะตัดตรงนี้ แล้วข้างใต้นี้มันเดินระวังระวังหน่อย อ๋อ ข้างใต้นี้มันจบแมปแล้วทุกคน ก็คือเขาจะให้เราไปอีกทางนึงนั่นเอง อุ้ย ตรงนี้มีภูเขา เราสามารถปีนภูเขาได้ปะ คนปกติเขาไม่ทำกัน เดี๋ยวผมขับรถไปตรงภูเขาแล้วกัน โอ้ย พลังงานจะหมด สตามิน่าจะหมด เราต้องเดินช้าๆทุกคน อันนี้มันเช้าจริงใช่ไหมเนี่ย
อ้าว
น่าจะแบบตีห้าอย่างงี้ป่ะ ปิดประตู เฮ้ย จะได้ขับรถ
เอ้ยขับเป็นเหรอ
เปิด เปิดเกียร์ เปิดเกียร์
เอ้ยรู้ด้วย
ใช่ไหม เอ๊ะ <laughs> ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เปิดหรือยังเหอะ
อ๋อ ลืมสตาร์ทเครื่อง นี่นี่ไปแล้ว
เออเราต้องไปทางไหนขวา
ซ้าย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  อย่าตก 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 อย่าตก
เบรกเป็นปะเนี่ย
ไปยังไงอ่ะ
เบรกเดี๋ยวเฮ้ยเบรกไม่เป็นเหรอ
เอ้ยจะชน จะชน เอ้ย ถอยได้ ถอยได้ ไม่เป็นไรชน
อ่าถอยไป
ชนไม่เป็นไร
เบรกเป็นไหม
ไม่เป็น อ่ะ ภูเขาหายไปแล้วอ่ะ
ไหนลองเบรกดิหาปุ่มเบรก
เบรก
หยุดรถอะ
เบรกก็ต้องกลับสับสวิตช์ป่ะ
ไม่รู้
เออ เนี่ยสับสวิตช์ไง
โอ้โหยังชัวร์
เป็นไงเฮงขับรถเป็น
น่ากลัว
เฮ้ย เราจะไปตรงภูเขาแล้วทุกคน ผมสงสัยว่าในภูเขานี้มันมีอะไร นิดหน่อย ตรงนี้ภูเขามันมีอะไรเออเอ้ย อันนั้นมันอะไรอ่ะ กดปุ่ม C V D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  กดมั่วแล้วกัน โอ้ย กดมั่วแล้วขับรถมันจะเลี้ยว เฮ้ย ตรงนั้นมันมีอะไรด้วยอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วทำไม รถผมมันขับต่อไม่ได้อ่ะ อ๋อเผลอปิดปิดเผลอปิดรถ
อ้าวน้ำมันหมดเหรอ เอาเอง
อ๋อ เมื่อกี้ไปกดปุ่มมั่วไง หยุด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 รถ เบรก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  ปิดรถ แล้วเราก็เปิดประตู
อืม
เป็นไง เก่งแล้ว เก่งแล้ว เปิด
<laughs> เองใช้ขาเปิดแล้วทำไมเหมือนมือมันยังอยู่ตรงนี้เลย
ออกรถ โอเคอะมา ตรงนี้เรามีอะไรเอ่ย เหมือนจะมีของนะทุกคน โอ้ว้าว ในกล่องนี้มันมีอะไร ไม่มีอะไรเลย <laughs> มันมีอะไรบ้างเนี่ย เราสามารถปีนภูเขาได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปีน เฮ้ย ปีนได้ เฮ้ย
นักสำรวจภูเขาอะหาแร่ธาตุ
ปกติเขาไปทางอื่นกัน
อัญมณี
เราจะมาปีนภูเขา เราต้องสำรวจจุดเริ่มต้นให้หมดก่อนนะทุกคน เอ้ย อ้าว ไปไหนต่อ เอ้ย ตก
ตายปะ
ไม่ตายหรอก ดูเหมือนภูเขานี้มันน่าจะไม่มีอะไรแน่เลย เราเปลี่ยนเขาดีกว่า ผมว่าผมควรจะขับไปตามทางปกติเหมือนคนปกติแล้วนะทุกคนเล่น
เองทำไมข้างหน้ามันแปลกๆทำไมมันปิดแปลกๆ
ไหน มันหลุดนิดหน่อย เราจะมาดูของต่างหน้าของเราก่อน ว่ายังอยู่ดีไหม โอเค ยังอยู่ดีนะทุกคน ปิด เอ้ย ตอนนี้เหมือนผมจะหิว เก็บแฮมเบอร์เกอร์ขึ้นมา ซึ่งแฮมเบอร์หยิบแฮมเบอร์เกอร์ไม่ได้ มันติด มันติดเบาะรถอ่ะ มากินอันนี้แทนก็ได้ กิน เรียบร้อย แต่ยังหิวอยู่ กินอีก ปิดประตู โอเค มันได้เวลาเล่นแบบปกติ ที่คนเขาทำกันสักที สตาร์ทรถ เอ๊ะ
สตาร์ทยัง
น้ำมันหมดเหรอ แป๊บหนึ่ง น้ำมันก็เหลือ เจ็ดจุดห้า มาเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้อาจจะผิดพลาดนิดหน่อย เราต้องกดนี้ มันแปลกๆละ อ้าว
อ้าวแต่ละอย่าง
อ้าว
อ้าว
คลิปนี้มีแค่ประกอบรถกับปีนเขา อะไรเนี่ย
<laughs>
เองว่า เอ้ย หรือว่าชิ้นส่วนมันจะมีบางอันที่มันเผลอหลุด นี่ไงหลุดจริงด้วย หลุดปะเนี่ย เออ หลุด อันนี้มันหลุด โอ้ย เกือบแล้ว เครื่องยนต์หลุดนะทุกคน มันหลุดตอนไหน หรือว่าตอนที่เฮงนั่งรถอยู่เฮงเผลอกดเอาออกอะเราจะติดกับมันกลับไปยังไงครับ จังหวะนี้ มันวางกลับเข้าไปไม่ได้อะ ปล่อยมันกันแล้วกัน เอาอันนี้ออกด้วยเลย ออกให้หมด ติดไหม
เดี๋ยวนะ
เอ้ย ติดแล้ว
เฮ้ยอ่ะแล้วข้างล่างล่ะเอาก็ไม่ได้ด้วย
นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ติดกลับ ติดกลับ เฮ้ย ก็จะได้ไปที่อื่น ไปถอดประตูรถอีก
เจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายซากพัง
เอาเปิดผิดอัน
อาเฮงเจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายซากพัง
อะไรเนี่ย เจ้าหญิงเป็นรถเหรอ
เจ้าหญิงเป็นเฮง
อ๋อ เจ้าหญิงเป็นเหงฮะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวหมุนหมุนหมุนจ้า หมุนจ้า จังหวะนี้จ้า จังหวะนี้ก็จะได้กลับทางเดิม ขับตรงไปสู่ทางเดิม อันนั้นคือบ้านเก่าเรา
บ้านอ๋อบ้านเก่า
มา ได้เวลาเข้าทาง เฮ้ย นั่นบ้านใหม่
เย
บ้าน่ใหม่ใช่ไหม
อุ้ยหล่นแล้ว
ตกล่อง ตกล่อง เฮ้ยทำไมมันมืดมืดอ่ะ
อ้าวทำไมมืดเร็วจัง หนาว
เอ้ย นี่มัน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
หมู่บ้านอะไรหมู่บ้านอาถรรพ์เหรอ
ไม่รู้กลับกลับกลับแล้ว
อะไรเฮงอย่าตกใจ
เอาหนึ่งเห็นกลับกลับก่อน
ฟ้าผ่าฟ้าผ่า ฝนมันตกฝนมันตก
เอ้ยหรือว่ากลับฝนมันก็เหมือนเดิม อ๋อ
ใช่ใช่ฝนมันตกเฮงทำไงดีไปหาบ้านก่อนใช่ต้องหาบ้าน
ก็ตกใจหมด นึกว่าผี
เฮงเฮงอ่ะ
แป๊บนึงมือชาขยับไม่ได้
ไอ้ยเครื่องมันพังนี่ไม่ใช่ฟ้าผ่า
เครื่องเหรอ
เครื่องหรือฟ้าผ่าใส่เครื่องเหรอมันมี
ฟ้าผ่า
เฮงต้องหาบ้านห้าม
เบรกก่อน นี่ไงบ้าน
เฮ้ยเฮงหาบ้านเข้าไปในบ้านก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ใครอะตำรวจเหรออะไรอะคนปะคนหรือผี อะแล้วเขาไม่กลัวฟ้าผ่าแล้ววะผีหรือเปล่า
เออนั่นน่ะสิเราลอง เราจะลงไปเหรอ เราจะลงไปจริงเหรอ
มาถึงว่าทำไมใครพกปืน
จะลงไปจริงเหรอ
ไม่ไม่ลงดิ ไม่ลงไม่ลง
จะไปไหนอะ
เฮงเฮงตรงไปก่อนลงไปหลีไอตัวเนี้ย อ้าวเฮ้ย สตาร์ทไม่ได้ด้วยเครื่องพังเหรอหรือว่าเขาเป็นคนซ่อมรถอ้าวหยุดแล้วอ่ะลงลงไปมันไม่ใช่ผี
แป๊บนึงแป๊บนึงรอรอรอมันหายกันคือไม่เมื่อกี้พี่พอเห็นนะเมื่อกี้พอเห็นหน้ามันไหม
อ๋อคือมันเป็นโจร ไม่ทันเห็นมันเร็วเกิน
หน้ามัน หน้ามัน
เหมือนโจรเหรอ
ไม่เหมือนคนเลย
เหรอ ทำไงอ่ะ
ไม่แต่คือเราเราจะมากลัวอะไรกับไอ้ตัวบล็อกบล็อกเนี่ย
ก็ไม่รู้เฮงอะเฮงกรี๊ดแล้วเฮงตกใจ
เปิดประตูรถนะ เฮ้ย
ก็ไม่รู้เฮงอะเฮงกรี๊ดแล้วเฮงตกใจ
ปิดประตูกัน
เออเฮงเฮงเฮงขี่ไปดิ <laughs> มันจะตามเหรอวะ
คือมันขยับไม่ได้อะ
เปิดคาซาร์รถยัง
ซาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮงข้างๆนั้น มันมันพัง
อ๋อมันมันพัง เข้าใจแล้ว
เข้าใจว่า
แต่เห็นกินก่อนแป๊บนึง กินนะ โอเค ตอนนี้เราต้องเติมพลังก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเฮงจะเปิดประตูรถใช่ไหม แล้วเฮงจะกดวิ่งเลย
เฮ้ย
วิ่ง วิ่ง ไปบ้าน ไปบ้าน เฮ้ย มันตามเรา มูแทน
แปลว่าอะไร
ไม่รู้เราสามารถขโมยอะไรจากมันได้ปะ ถ้าเราไปใกล้ๆมันจะเห็นแล้ว เฮ้ย มันวิ่งมาเลย มันวิ่งมา เราไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า โอเค โอ้ย อย่าบอกนะว่า รถผมคือต้องไปหาคันใหม่ ไม่นะ ผมต้องไปหาคันใหม่ งั้นเราจะไป save ที่ตรงนู้นนะทุกคน แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เอ้ย ถ้าเกิดผมออก แล้วผมเข้าใหม่มันจะ save ให้ปะเอาเป็นว่าเราไปบ้านใหม่กันดีกว่า คงไม่ใช่ว่าบ้านนั้นก็มีคน
นี่เอ้ยบ้านนี้ดีอยู่นะ มีคนด้วยเยอะเลย
อ้าว เฮ้ย ตัวเดียวกันเลยนี่หว่า หน้าเดียวกันเลย
เฮ้ยแปลว่า
เฮ้ย หน้าอย่างกับผี ไปแล้วจ้า
เออแล้วอันนั้นคืออะไรตำรวจหรือว่าหน้าเหมือนกัน
เฮ้ย
อันเนี้ย อ๋อถ้าไปอาณาเขตมัน
แป๊บนึง
มูแทนเหมือนกัน
เฮ้ย มันมันชื่อเดียวกัน
มันคือตัวอะไร
สวัสดี เรามาเป็นมิตร ก็คือ เหมือนว่าเราจะไม่มีรถซะแล้ว